กวน กวนแล้วก็ไปเนาะ นี่มากินเฮานี่เห็นบ่ อื้อขออนุญาตตบก่อนเด้อ นี่ท่านผู้ชม วิธีการกรีดเพิ่นเป็นอ่าวิธีการกรีดของเพิ่นเนาะ
พุ่งแกนไปเลยเนาะ
หลอนแกนเพิ่นเว้ากรีด กราบสบายดีเนาะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LOYKHAM Channel เนาะมื้อนี้เฮาก็ได้รับโอกาสเถ้าแก่คือเถ้าแก่ไปบอกว่า เออมื้อนี้เนาะยางแก่ เพิ่นจะเพิ่นจะโค่นแล้วเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้เพิ่นได้ให้มาเปิดอ่า นาเนาะเฮาก็ได้โอกาสอ่า ทำขี้เนาะ แต่บ่ได้เฮ็ดแผนเนาะท่านผู้ชมอ่าคือแบบว่า ยางนี่มันแก่มันนานแหละพี่น้อง มัน สี่ซาวสามสิบสี่สิบปีแล้วก็ มันแก่คือแบบว่า มันนานแหละเนาะเพิ่นจะโค่นแล้วก็จะทำการนะปลูกยางอ่ายางใหม่เนาะใส่เพราะว่าหน้ามันเริ่ม อ่าใช้การบ่ได้แล้วเนาะเป็นขาดเป็นขุมเป็นโกนเนาะเป็นอ่าคนเข้ามาใหม่ก็กรีดก็ยากยากเนาะอันนี้คือยางแก่แต่เพิ่นจะโค่นถิ้ม เราก็ได้โอกาสเนาะท่านผู้ชม อ่ามากรีด เอ้า ไปเบิ่งกันเลยเนาะว่า อ่า เขาเปิดหน้าเขาเปิดกันจั่งใดเนาะ พู้นแหละหัวหน้าพลกับหัวหน้าแทนก็เปิดท่าแต่ว่าเราก็ ฉวยโอกาสมาเปิดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เอาไปเบิ่งกันเลยท่านผู้ชม เอาเนาะท่านผู้ชมอ่านี่คือ การเปิดหน้าของหน้ายางเนาะมันก็จะได้น้ำยางก็ประมาณนี้เนาะเราเปิดหน้าใหม่เพราะว่ามันปิดไปได้หลายเดือนแล้ว อ่าตาน้ำมันยังบ่ทันเปิดคักเนาะท่านผู้ชม นี่ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศพู้นและพู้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 หัวหน้าพลเปิดอยู่พู้นเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่า หัวหน้าพลเนาะเปิด เนาะท่านผู้ชมเดี๋ยว พาไปเบิ่งหัวหน้าพลอ่าเปิดเนาะ เราก็จะเป็นคนถ่ายเพราะว่ามันบ่มีมือกล้องโดยเฉพาะหั้นนะสิเปิดให้เบิ่งก็ได้ เดี๋ยวข้อยก็สิเปิดให้เบิ่งคือกันเนาะสลับกันถ่ายให้ให้กันเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้เพิ่นก็กำลังทำการอ่า ตัดอยู่เนาะ มัน ต้นออกมันก็ออกเนาะท่านผู้ชมนี่เด้ ยังย่อยอยู่แต่ว่านี่เขาก็ปิดมาหลายเดือนแล้วล่ะ อันนี้ก็จะเป็นมีดกรีดยางเนาะก็จะรับอยู่ประมาณนี้เนาะท่านผู้ชม มีหน่อ หน่อออกมาแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ นี่ หัวหน้าพลก็เปิดอยู่พูน ก็จะถึงแล้วล่ะเฮาย่างมาก็ ใกล้จะฮอดเพิ่นแล้วล่ะเพราะว่าตัดภาพเป็นบางขั้นบางตอนเนาะท่านผู้ชม รีวิวหน้างานเนาะสำหรับไผที่บ่เคยเห็นเอ่อกรีดยางเป็นจั่งใด เขาเฮ็ดจั่งใดเนาะ ยางแก่ยางอ่อนเป็นจั่งใดก็ติดตามช่องนี้ไว้เนาะท่านผู้ชม เราจะอัปเดตข้อมูลข่าวสาร อ่า วิธีการเปิด ให้ท่านผู้ชมเนาะทุกท่านได้เบิ่งได้ชมเนาะ นี่ก็จะเป็นฝีมือเราเองเนาะ อันนี้คือการกรีดอีกหน้าหนึ่งเนาะ คือหน้านี้บ่ออกเนาะ เราจะกรีดหน้านี้เพิ่มนำเพื่อให้น้ำยางมันไหลหลายขึ้นเนาะ สมมุติว่าหน้าหนึ่งตายเราก็ย้ายไปใส่หน้าหนึ่งก็ได้เนาะ ก็สิประมาณนี้ เราเพิ่งเปิดไปเนาะท่านผู้ชม เปิดไปยามามับ หั้นเด้หัวหน้าพลก็ได้ หั้นเด้ฮอดแล้วเนาะ มาฮอดมาถึงหัวหน้าพลแล้ว ไปเบิ่งวิธีการเปิดอ่าหน้ายางเพิ่นเนาะว่าสิเป็นแนวใดเนาะ เพิ่นก็หาก็มากรีดปีนี้แหละเนาะ เริ่มเซียนแล้ว อ่าจะแข่งกับหัวหน้าหลิว จั่งใดหัวหน้าหลิวเพิ่นลงมาเนาะ ดีๆ ทักทายสบายดีแหน่ เห็นว่าก็ได้ หน้ากล้องหน้าหางก็ได้
โอ้ย
ทักทายพี่น้องเพิ่นแหน่
อาย
เอ้าเพิ่นเว้าว่าอายเนาะท่านผู้ชม ยุงก็หลายหลายเนาะท่านผู้ชมนี่ เบิ่งยุงนี่ นี่มากินเฮานี่เห็นบ่ อื้อขออนุญาตตบก่อนเด้อ อื้อหือแดงเลยท่านผู้ชม ยุงหลาย นี่เนาะ นี่ก็จะเป็นอ่าวิธีการกรีดของเพิ่นเนาะ
พุ่งแกนไปเลยเนาะ
หล่อนแกนเพิ่นเว้ากรีดกรีดไปกรีดมาก็บ่ฮู้ว่าเถ้าแก่ไล่ออกญ้อนสาเหตุหยังเนาะ ก็สิประมาณนี้ นี่เพิ่นกรีดสามบาทเท่านั้นเนาะฮอด เออรีวิวหน้างานเนาะก็สิรกๆแบบนี้แหละ คนอยู่ป่าอยู่ดงท่านผู้ชมเอ้ย เฮ็ด YouTube ไปนำก็อ่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำนี่แหละ เอ้าบ่เห็นเนาะแต่ละเทื่อบ่เห็นเลย เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้เนาะ มาเบิ่งวิธีการเปิดของเพิ่นเนาะ อันนี้เป็นยางแก่ท่านผู้ชม อันนี้มันเปียก คือมันเปียกนี่น้ำยางจะไหลเปื่อยเลยเนาะ มันจะบ่ลงตามห้องมีดดอกส่วนหลาย ถ้าเราบ่จัดใส่ดีๆเนาะ ถึงจัดใส่ดีๆมันก็ออกคือเก่าเนาะท่านผู้ชม เพราะว่ามันเปียกก่อนหน้าหั้นเลยเด้ นี่วิธีการกรีดเพิ่นกรีดไปเลยเนาะ
น้ำยางบ่มีเนาะตัวนี้
น้ำยางบ่ไหลเลยนะท่านผู้ชม
ตายเลย
มันอยากตายแล้วพี่เปิดพี่พ้น เปิดตัวนี้ให้ทับนี่ นี่ข้างนี่ใหม่ๆนี่กรีดจวกมันนี่แล้วนี่กรีดล้ำลงไปเลย นี่ เดมีอยู่ กรีดลงไปอีกกรีดจนไป ฮอดพี่พี่ พี่รถ อืม อืม เออพอ
เอาตัวลงหนีมัน
หอบต้น เอามือแคบไปสิ นี่สั่งมันมันลงนี่มันก็ลงนี่คือเก่าลงไปห้องมีดนี่คือเก่าลงโปะคือเก่าเนาะท่านผู้ชม นี่ ลงไปแล้วจะไหลลงมาคือเก่าลงลีนคือเก่าเนาะ มันเป็น ยางแก่แล้วท่านผู้ชม เฮาสอยแล้วปู้ยุงกะโคตรหลายเลย คือบ้านเฮานี่ แบบ ไข่ยุงแล้วนะเป็นบ้านเฮานี่ อันนี้มันได้ย้อนตั้งแต่ เอ่อ มันอยู่ป่าเนาะยุงบ่ค่อยไปกินคนนั่นเก็บคนโซปานใดเนาะท่านผู้ชม คือคนมีพยาธินะมันไปกินเนี่ยมันก็จะติดเข้าไปเนาะ นี่ หัวหน้าแทนเพิ่นเปิดเอ้ยหัวหน้าพลเพิ่นเปิดกลับไปเนาะหัวหน้าแทนเพิ่นเปิดอยู่พูน แยกเพิ่นว่า บ่กรีดน้ำหมู่เพิ่นขอแยกเพิ่นเว้า จะหับอ่ารายได้ผู้เดียวเพิ่นเลยเพิ่นเว้า จะบ่หับเข้าหมู่เนาะเฮาก็ เฮ็ดนำกันไปเลยกับหัวหน้าพล นี่ท่านผู้ชม วิธีการกรีดเพิ่นเนาะ สำหรับผู้ใดที่กรีดยางบ่เป็นก็ ทักทายสบายดีกันเข้ามาได้เนาะเดี๋ยวจะเฮ็ดอ่า คลิปสอน
โอ้
ให้ สำหรับไผที่บ่เป็นเนาะ ก็ เฮาก็อาจจะสอนแบบ บ่ซ้ำคนเซียนเขาเนาะแต่ว่าเอาเป็นคร่าวๆไว้เพื่อไปเป็นบทเรียนนำไปต่อยอดเนาะ จุดเริ่มต้นของไผของลาวเนาะมันก็ เว้าให้กันบ่ได้เนาะแบบเฮาสิกรีดฮอดไสอ่าฝีมือดีส่ำใดเนาะท่านผู้ชม นี่ ก็สิประมาณนี้เนาะเดี๋ยว อ่า แล้วแถวนี้เนาะก็จะไป หยอดน้ำกรดเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวหยอดให้เบิ่งเนาะหยอดน้ำกรดวิธีหยอดน้ำกรดว่า เขาเฮ็ดแนวใดเนาะ มันจะเป็นแนวใดมันจะกล้ามบ่หรือมันจะบ่กล้ามเนาะ ปู้ท่านผู้ชมเอ้ยยุงหลายกระดออุ้ยนี่เด้อ นี่เห็นบ่ท่านผู้ชม สองโตเลย ไปแล้วนี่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 อุ้ยมันหลายโพดขออนุญาตตบ พักก่อน อือฮึ กยยังเอาบ่อยู่เนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะ น้ำกรดหยอดน้ำกรด เป็นจั่งไดเนาะ เอาเนาะตอนนี้เราก็ได้มาทำการหยอดกรดเรียบร้อยเนาะ นี่อันนี้หัวหน้าพลเพิ่นกำลังจะหยอดเนาะท่านผู้ชม ไปเบิ่งวิธีการหยอดเพิ่นเลย เอาอย่าย่างไวเลยกว่า
เอา
นี่เด้อนี่ อ่าท่านได้เบิ่งซ้ำเอาไว้ค่อยๆค่อยๆเนาะท่านผู้ชมว่าสิไปเฮ็ดไว
ยุงหลายเนาะ
คนเฮาก็อยากเบิ่ง นี่ กวนกวนกวนแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยว อ่านำหลังเพิ่นไปเนาะท่านผู้ชม ไปเบิ่งอ่าวิธีการหยอดเพิ่น นี่เนาะ นี่ก็จะหยอดไปประมาณนี้เลย ตอนนี้ยุงหลายเนาะ เนาะท่านผู้ชม หยอดนี่เนาะหยอดไปเรื่อยๆ อ่าเอามาเบิ่งว่ามันหลายส่ำใดเนาะ กล้วยบ่ได้ถืก <laughs> มันก็ได้ นี่ท่านผู้ชม ก็สิกวนอ่าลักษณะประมาณนี้เนาะ เด้ กวนกวนแล้วก็ย่างไปตามแถวเลยแหละเนาะ ง่ายๆท่านผู้ชมบ่ได้เฮ็ดยาก โลยางขี่กะโลละโลอ่า โลละยี่สิบบาทเนาะ ยางขี่คือแบบนี้เนาะท่านผู้ชม อันนี้คือยางเปิดหน้าเด้อเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่ง บัดเวลามันออกหลายเนาะ นี่ ประมาณนี้เนาะ มันออกหลายก็สิอัปเดตให้เบิ่งเลยเลย ท่านผู้ชม โอ้ต้นนี้ ต้นนี้ออกหลายเนาะท่านผู้ชมเนาะ ถือว่าได้เรื่องหามือกันนี่ก็จะ หามือนี่ น่าจะ ได้ขายแล้วเนาะ ถ้าได้หามือท่านผู้ชม โอ้ยยุงก็ได้เนาะ หลายหลายได้ยินอยู่บ่เสียงยุงพี่น้อง นี่เบิ่งเด้อ นี่หัวหน้าพลเนาะ ทำการหยอดเท่ากับเอาเพิ่นเป็นนายแบบแนวหยอดก็บ่มีเนาะมีอันเดียว นี่ท่านผู้ชมกวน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 ความความ เนาะ น้ำกรดเนาะ หยอดใส่น้ำกรดหัวเสือ อ่าเขาเอิ้นอ่าครีมหยังน้อลืมชื่อ ครีมหยังก็พ่นชื่อน้ำกรด อิหยังน้อชื่อมันลืมละ ลืมชื่อเนาะเอาเอิ้นง่ายๆกันน้ำกรดกาเสือเพราะมันมีรูปกาเสืออยู่เนาะ เหลืองๆอะไรท่านผู้ชม อืม ก็สิลักษณะประมาณนี้เลย มากวนเนาะมันจะทำการกวน กวนแล้วก็ไปเนาะ รีวิวหน้างานท่านผู้ชม เอาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe เนาะให้บ่าว LOYKHAM อ่าได้เห็นคลิปต่อไปเนาะ มีกำลังใจเห็นคลิปต่อไปท่านผู้ชมก็ได้เบิ่งเนาะ อ่าสำหรับผู้ใดสงสัยหยังก็ฝากคอมเมนต์ฝากใต้คอมเมนต์ไว้เนาะ เอาเด้ออย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เอาพี่น้องเราเดินทางมาถึงปลายคลิปกันแล้วเนาะ อ่า สำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวLOYKHAMขอลาไปก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะฝากกด Subscribe เนาะ อ้าวขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ